สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตุ๋มจะขอนำเสนอในเรื่องของแพลตฟอร์มการเป็นเจ้าของธุรกิจสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมให้กับครอบครัวหรือในอนาคตต้องการที่จะเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวเหมือนที่ตุ๋มเนี้ยได้ทำธุรกิจนี้เป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวภายใต้แพลตฟอร์มชื่อ Entrepreneurial Life Platform ของบริษัท ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท ยูนิลีเวอร์ เป็นแพลตฟอร์มในการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ตอบโจทย์และประสานการทำธุรกิจให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตได้ตามที่คุณต้องการ เรามีเครื่องมือที่สนับสนุนให้ทุกการเริ่มต้นของการทำธุรกิจด้วยเครื่องมือทั้งหมด ห้า เครื่องมือด้วยกันที่เราเตรียมไว้ให้กับทุกๆท่าน มาดูกันนะคะว่า ห้า เครื่องมือมีอะไรบ้าง เครื่องมือที่หนึ่งคือ หนึ่ง Health and Beauty Solution เป็นระบบในการตรวจเช็คสุขภาพบนสมาร์ทโฟนได้เลย เรารู้เลยว่าสุขภาพของเราณเวลานี้เป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพมากๆ ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพและการดูแลสุขภาพผิวมามอบให้กับทุกๆท่านได้เริ่มต้นธุรกิจอย่างง่ายดาย ระบบที่สองนะคะ คือระบบ Business Management Support เป็นระบบในเรื่องของการตรวจเช็คคะแนนส่วนตัว สามารถดูข้างหลังได้เลยว่าสต็อกของเราณเวลานี้มีมากน้อยแค่ไหน เครื่องมือที่สาม Life Max Reward เป็นระบบในเรื่องของการสนับสนุนการดูเรื่องของคะแนนส่วนตัว คะแนนขององค์กร และระบบสนับสนุนเรื่องของเงินเงินทองทอง รวมทั้งทริปท่องเที่ยวต่างๆ เรามีระบบสนับสนุนทุกๆท่านไว้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะ ระบบที่สี่นะคะ Coaching and Life Long Learning Reward Learning Studio เรามีการเรียนรู้ทุกๆมิติในเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นมิติในการเป็น Leader หรือจะเป็น skill ต่างๆ ทั้งด้าน online skill และ offline skill เรามีการเรียนรู้ครบมิติ ระบบที่ห้า เป็นระบบในเรื่องของ Smart Life Mobile Tool จะเป็นระบบที่บริษัท Unilever ได้มีการจัดเตรียมไว้ระบบหลังบ้านของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บลิงก์ของรูปภาพสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสวยๆ บริษัท Unilever เราเตรียมสนับสนุนอย่างเต็มกำลังมากๆให้กับสมาชิกทุกๆคน ให้สามารถหยิบภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆ ออกไปทำงานได้ทันทีที่มีการลงทะเบียนเป็นคู่ค้ากับบริษัท Unilever
เป็นไงคะ
นี่คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สมบูรณ์แบบที่เราได้มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้กับทุกๆท่าน เราพร้อมที่จะเป็น The Supporter เป็นกำลังสนับสนุนทุกๆการเดินทางของความสำเร็จของทุกๆคน เราต้องการให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรามาร่วมเปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิตไปกับ ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ ด้วยกันนะคะ